เหมือนกันเหมือนกันกูได้ยิน
ไป
อ่า
เหมือนกัน มึงอยู่ใกล้กูปะเนี่ย
ได้ไหม
มายูจีคือใครวะพันกว่าเมตรอะ แอตติชูคาปตี้หน่อยดิ
แอดแล้ว
ไม่เห็น
เนี่ย
โอ้เชี่ยมีแต่ขวดน้ำเปล่า มึงบ้าปะเนี่ย มึงจะสู้ใครเอาไฟฉายตีเหรอ วู้ ตรงนั้นเราออกไปเราตายแน่ หรือที่โล่งแจ้ง
เฮ้ยใครยิงปืน
ไอ้ปืนเสียงไกลๆวะ
ทำไมกูไม่เห็นค่าย
ยิงไกล ผ่านหญ้าเลย
โอ้
โคตรไกลพันกว่าเมตร
ทิชชู่ เขตป๋อง กับมายูจี ฉันกำลังเดินไปหานายแบบ
กระสุน
เหมื อนเดินนั่นน่ะ ตะคุยย่า แบบเท่ๆ800 เมตรครับคุณเบกทิชชู่ เปิดไฟฉายไงวะ
กด F กด F
เนี่ยผมทิ้งไฟฉายไปแล้วด้วยนี่
อ๋อเยี่ยมดูรถ
ฟาร์มมาตั้งนานไม่เจอปืนเลยเจอแต่เสื้อผ้า
ดูรถช้ามากเลย
เจอแต่เสื้อผ้าไม่เจออาหารไม่เจออะไรเลย
ข้างในนั้นน่าจะมีป่ะที่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
เมืองงูน่ะเหรอ ไม่รู้อ่ะ
ที่เหมือนคุกอะ
อันนี้คุกเหรอวะ
คุกกี้
ซอมบี้ยังไม่เจอสักตัวเลย
ว้าว <laughs> กูลืมว่านั่นเป็นเกมซอมบี้กูนึกว่าเกมแบบยิงกันเฉย
<laughs> เออ
ๆลืมแล้ว จริงด้วยนี่ไงคุกจริงว่ะ
ไป
มีระดับ กะโหลกสองกะโหลก
คุกซอมบี้เราแพ้ไปแล้วคุกนี้เราไม่แพ้เว้ย
ผมกำลังไป
ไอ้เชี่ยแม่งกูว่าของมันโดนเอาไปหมดแล้วเว้ย
อีก1 กิโล
ก็เลยไม่เห็นซอมบี้ไง
รอ ไพซอนอยู่ไหนวะไพซอนอ๋ออยู่ซ้ายล่าง เราอยู่ซ้ายล่าง
กูสามารถต่อยได้ใช่ไหมเย็บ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 ดอบดอบเย็บเย็บ
ได้ยินเสียงปืน
หุ้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาดูดิไอ้เหี้ยนอนตะเล่ออยู่เลย
อะไรอะไร ใครใครใคร
ตรงกูอะ
มึงอยู่ไหนอะ
ซอมบี้ซอมบี้ ครั้งแรกนั้นที่เจออะเล่นตั้งนานอะ เนี่ย เข้าไปไม่ได้วะ โอ้เว้ยมึงหน้ามึงใส่โม่งด้วยเหรอ
เออกูเจอมา อ้าว
เรียบร้อยแล้วมึง
แล้วที่ไหนแล้วดอบดอบเยสเยส เย็บ
เฮ้ย
เย็บเย็บ
ตีแบบทางลัด
เย็บ เย็บเย็บเย็บ อย่าห้าวไอ้น้อง
ไม่มีอะไรเลย ในคุกดีกว่าวะตอนนี้จะไม่มีอะไรละเฮ้ยปืน ใคร drop ทิ้งไว้แถวนี้วะ ขโมยเลย
วิ่งกำแพงอยู่อะเฮ้ยมีไอ้นี่ครูบา
ครูบา
โอบายาชิ
อาจารย์
เอ้ามันไม่ยอมเปลี่ยนสล็อตให้กูอะดบดบเย็ดเย็ด
ดรอปดรอปเย็ดเย็ด
เจอกูนักมวยเจอกูนักมวย
กีดีดรอปดีฟ กูโดนกัดเหรอวะเนี่ย
โดนแล้วเหรอ
ไม่รู้มันขึ้นล่างซ้ายกูอะมันขึ้นสัญลักษณ์ดาบคู่อะ
โอ้ยเฮียเจอคนโอ้ยเฮียคนไม่ยิงผมไอ้สัส
จอก
แม่งเอ้ย
พกครับผมโอ้โหบัตรเดียวต่อยครับแอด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 อืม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 
ข้างล่างนี้มีที่ไปด้วยอ่ะ
ทางนั้นก็เปิดได้นะ
โอ้ยเฮ้ยตกใจนึกว่ากูโดนเสียบไปละ
ทางนั้นเขาเปิดไว้ให้เร็วเดิม
ใช่เหรอ
นี่ถึงซอมบี้ นี่ดีแน่
แต่นี่แม่งได้ยินเสียงปืนเยอะมาก
Get out of here
เฮ้ยอะไรอ่ะชุดดับดับ yes yes
ไม่มีมีแต่ไฟฉาย
กูเจอแต่ ไม่เจอแม็กแต่เจอปืน
โคบาโคบาโคบานี่โคบาโคบา
อุ้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
โคบาไอสัตว์ไอ้ที่มันจะดันทำไม
เอาละ เรียบร้อย
เอาดิมันต้องมีป้องกันตัวอย่างน้อยแล้วก็ลุมตีได้ปืนข้างในนั้นน่ะสิน
งั้นไงวะ
นั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะมีเป็นห้องควบคุมอ่ะ
เข้าไม่ได้
ชุดอะไรวะ
เฮ้ยอย่าบัง
เฮ้ย ตัวมันใหญ่จังวะ
ไอ้ป้า
<laughs> ทางไหนวะเนี่ยขึ้นทางไหนวะทางนี้
เราต้องสู้กับคนในแบบว่าที่แคบๆแบบนี้ไว้สิน เรามีอาวุธ
แปะแปะเลยอ่ะ จะเอ
ปิดประตูก่อน
AR 15
มีกระสุนปะ
เฮ้ยเอ้วสองคน สองคนสามคนสามคน แม่งดักข้างซ้ายเลยข้างซ้ายเลย
มาแล้วกูจะกูถ่วงเหี้ย
ว้าวเลยกู ไอ้เฮียแม่งดักคนเล่นใหม่ โอ้อยู่ใกล้กันเลยเห็นเนี่ย
แตกกูอะ
เจอกันที่เขตป๋อง
เดี๋ยวดรอป yes yes เฮ้ยแต่เหมือนกูอยู่ใกล้นนท์นะ ไอ้ขี้ซอมบี้แม่งล็อก
ซอมบี้
drop yes yes โอ้กูอยู่คนละฝั่งกับนนท์กับสินวะ กูอยู่ตรงกลาง
ใช่ เดี๋ยวไป นั่นไม่ช้า ฉันกำลังเดินไปหานาย
เชี่ยแจ็คเก็ตนี่ดี ฉีกเสื้อก่อนแต่ไม่มีอาวุธปืนอยู่ดีอ่ะ คือมันหายากขนาดนั้นมันก็ไม่มันเลย
ปืนหาแม็กนี่แหละหาไม่เจอเลยกู
เชี่ยเจอไอ้เนี่ยสปอนบ็อกสเปคแคน
สกอตไบ
น้ำ
กูเจอคนกูเจอคน เอ้ยเอ้ยกูต่อย อย่างวันนี้กูต่อย
โอเคเก็บมาก่อน ฆ่าได้
<laughs> มันวิ่งหนีกู
ไม่ใช่มันหันไปสวนนัดเดียวตายนะ
ตายตายตาย
โอเค
เฮ้ยกูต่อยคนตาย
นนท์กำลังเข้ามานนท์กำลังเข้ามาใกล้กูนะ
เอ้าของมันไม่
ใช่ใช่ตรงนี้มีเมืองอ่ะ
drop หรอ กูต่อยคนตายแล้วของไม่ drop อะ
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
ลอง มี
นี่ไง drop แล้ว
อยู่30 คนในเซิร์ฟไอ้พวกเฮียนั่นแม่งดักรอคนอยู่ตรงนั้นนะไม่ไปไหนอะพวกมึงทำเฮียอะไรกัน ไอ้เหี้ยแบบไม่ดักคนด้วยนะ
โอ้ครบเสร็จแล้วน้อง
ดักอยู่ในคุกอะไอ้เหี้ยโง่อะ
มึงเจอกูหมัดเปล่าต่อยกับปืนอะปืนยิงไม่โดน ของมันฟูมากเลยอะเฮีย มันกำลังขโมยของในบ้านกูก็ทุบทุบทุบเลยเฮีย
น้ำตาลเหรอน้ำตาลไปทำเหี้ยได้วะกับเกลือเนี่ย เฮ้ยเสียงปืน
เช็คปืนเหมือนกัน
มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
ติ๊กติ๊กหน่อยดิมาอยู่ไหนพี่มีปืนสไน ติ๊กติ๊กโอเค
อยู่นี่อยู่นี่
300 เมตรนนถ่วงเวลาไว้ก่อนแล้วเราวิ่งไป SommoyY ไทสันกำลังวิ่งไป
ใช่เราไปเรายังรวมกลุ่มปาร์ตี้
แอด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 เจอไฟฉายกูแน่เฮีย
โอ้โหแม่งยิงรัวๆเลยตาย
ตายเหรอ
ตายจริงด้วยวะ
1,000 เมตร900 เมตร
โอ้ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก
มันอยู่ในบ้านหรือว่าไงเขต
ไม่รู้ยังไม่เห็นแม่งเลยนนตายก่อนถึงจะเห็นมัน
อยู่ในบ้านหรือนนท์
มาอยู่ที่โล่งเลย
ไหนว่าซาดใครทำน้องกูวะเฮีย
มันปิงยังไงอะเกมเนี้ย
คลิกซ้าย
โกเฮีย
กูควรปรับภาพตัดเมียวะแม่งยา แม่งอะไรเกินบังกู เกมแบบเนี้ย
ขอภาพเห็นดูเห็นคน
เห็นกูเห็นเหมือนกัน
วิ่งอะ ไม่เคียบเสียงปืนไปถึงกูด้วย
ไม่โดน ไม่โดนอู้ปืนกากากาสายเลยเฮีย ตัวเปล่าตัวเปล่านี่ตัวเปล่า แตก
เออเกณฑ์
เฮ้ยเฮียซอมบี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยคน กลางถนนเลย
โอ้โห
โดน
เออ
กูคนโดนกู
สองคนมันมีสองคน
เอามันกลายเป็นซอมบี้แล้วโอ้ไปละกูเฮ้ยสองคนจริงด้วย
เติมไวเว้ย
เฮ้ยนี่ไงกำแพงนี่ตรงปีติ๊กเลย โดนหนึ่งเจ็บกำแพง
มันเพลงไหนวะ
ข้างล่างนี่ ตรงตีกูตีกัน อยู่นอกกำแพงอยู่นอกกำแพง
มันอยู่ดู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 แล้วน่ะเดินอยู่น่ะ
เอ้าฝูงซอมบี้
อยู่เดินเดินฝูงซอมบี้แล้วน่ะ
โดน เข้าบ้าน
พี่เคเอาปืนเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
ในบ้านเจ็บมันพันยาอยู่หรือปะเฮ้ยใครยิงอะ
โอ้ยใครยิงกูอ๋อเจ็บ
ข้างใต้บ้าน ว้ากูแตก
มันตายมันตาย
นั่นในบ้านนะ
อีกอันหนึ่งในหอพักอีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งในหอ
ใครยิงกูวะ เฮ้ยกูสาเดินตามไปกูคนยิงกู
เออเอาลูกซอง
<laughs> ศัตรูมันล็อกละ
เอ้ามันอยู่ในนี่เลย
ใครยิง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 
มันอยู่ในห้องที่สองหลังจากห้องแรกอะมีคนนอนดักอยู่อะ5,000 เมตร วิ่งต่อเว้ยเติมไวเว้ย มันใช้ปืนมีชุดเกราะเต็มเลยอยู่ในห้องมันล็อกไว้อะอยู่ประตูไว้อะ ตายเมื่อกี้เนี้ย
มันรอเพื่อนเติมปะ
ไม่รู้มันอยู่ในห้องอะคนเดียว
ได้
มันคานอยู่อะ
ไปดีกว่า
เออ
อู้
หลังกำแพงหลังกำแพง กูแตก
อื้อ
หูกูวิ่งเลยอะ
อื้อผมตาย
มืดจัดเลย
ไปเล่นแมปอื่นไหม
ผีหลอก ฉันว่างั้นละ
เล่นเพนบอลดีกว่า
เหี้ยเหมือนกันเกมนั้นอะแย่ ตาย
ไอ้ฉันออกมาแล้ว
ปืนก็ต้องปืนเก่งๆก่อนด้วย ยิงย้อนมั่วๆก็ตาย
Blox Fruits Blox Fruits Blox Fruits
เฮ้ยมีเกมแนวสามัคคีกันด้วย